สำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติ และการสร้างความสามัคคีปรองดอง หรือสำนักงาน ป.ย.ป. มีภารกิจสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการ ภายใต้แผนขับเคลื่อนกิจกรรมปฏิรูป ที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ โดยอาศัยกลไกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ป.ย.ป. กระทรวง ทั้งหมด 37 หน่วยงาน ซึ่งภาคีเครือข่าย ป.ย.ป. กระทรวง ได้ให้ความร่วมมือในการบรรจุโครงการปฏิรูปประเทศจำนวน 1,019 โครงการ อยู่ในระบบข้อมูลสารสนเทศ thailandbigrock.sto.go.th โดยเป็นช่องทางในการสื่อสารปัญหาและอุปสรรคของโครงการ ระหว่างสำนักงาน ป.ย.ป. และเครือข่าย ป.ย.ป. กระทรวง กองนวัตกรรมสำนักงาน ป.ย.ป. ได้ดำเนินโครงการร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อพัฒนาแรงจูงใจในการสร้างนวัตกรรมการปฏิรูปประเทศ มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ เพื่อค้นหาต้นแบบโครงการสร้างนวัตกรรมการปฏิรูปประเทศ และถอดบทเรียน รวมถึงศึกษาปัจจัยแห่งความสำเร็จ จากโครงการที่อยู่ในระบบข้อมูลสารสนเทศ โดยปัจจัยแห่งความสำเร็จในการสร้างแรงจูงใจที่ได้ จะถูกนำไปขยายผลในทางปฏิบัติแก่กลุ่ม ป.ย.ป. กระทรวง และผู้รับผิดชอบโครงการ ในการสร้างนวัตกรรมให้กับโครงการภาครัฐ ในการดำเนินการโครงการสร้างนวัตกรรมการปฏิรูปประเทศทำการสำรวจจากทั้งหมด 1,019 โครงการ จนเหลือ 3 โครงการ ที่จะนำมาเป็นโครงการต้นแบบ โครงการที่ 1 โครงการเพิ่มสมรรถนะ Smart Digital Health และแพลตฟอร์ม เพื่อจัดการลดความเสี่ยงด้านสุขภาพสำหรับประชาชน ดำเนินการโดยกองโรคไม่ติดต่อ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ตอบโจทย์การปฏิรูปด้านสาธารณสุข
คนไทยนะคะไปรับบริการที่ไหนเนี่ยควรจะได้สิทธิ์ในการได้รับบริการ เราจะพบว่าคนที่มีฐานะที่ปานกลางนะคะแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายไปทำงานที่อื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับสิทธิ์ในการใช้บริการระบบสุขภาพ ถ้าเราแก้ปัญหาการจัดบริการนอกโรงพยาบาลได้เนี่ยและเขาสามารถใช้สิทธิ์ของเขาได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการรักษาต่อเนื่องที่ดีค่ะ
โครงการที่ 2 โครงการส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ข้อมูล และปัญญาประดิษฐ์ กิจกรรมส่งเสริม และพัฒนานวัตกรรมดิจิทัลเพื่อเกษตรสมัยใหม่ ดำเนินการโดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ตอบโจทย์การปฏิรูปด้านการเกษตร
ปัจจัยหลักๆก็คงเป็นบุคลากรของทางสำนักงานนะครับที่มีความรู้ประสบการณ์ แล้วก็ในส่วนอื่นก็จะเป็นทางด้านเครือข่ายพันธมิตร เครือข่ายทั้งผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนนะครับหาเทคโนโลยีดีๆ คุณภาพดีๆ เพื่อส่งต่อให้กับเกษตรกร แล้วก็ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจกับตัวเกษตรกรในการที่จะเปลี่ยน นะครับ mindset จากเดิมที่เป็นการใช้ รูปแบบการเพาะปลูกหรือการทำเกษตรแบบดั้งเดิม เปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีเพื่อยกระดับตัวเอง แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันครับผม
โครงการที่ 3 โครงการพัฒนามหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทย เพื่อการจัดการเรียนการสอนในระบบเปิด ไทยมุก ดำเนินการโดย มหาวิทยาลัยไซเบอร์ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ตอบโจทย์การปฏิรูปด้านการศึกษา
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้โครงการไทยมูฟประสบความสำเร็จนะครับ ที่สำคัญคือความร่วมมือนะครับ การประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทำให้เกิดตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็คือเรามีภาพนะฮะภาพสุดท้ายที่ชัดเจนและเป็นภาพที่ทุกๆคนเห็นประโยชน์ร่วมกันนะครับ เราพูดถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิต
สำนักงานปยป.และกลุ่มปยป.กระทรวง เป็นกลไกสำคัญของการกระตุ้น ให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมปฏิรูป ที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศ ในรูปแบบ Partnership for Change ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศ สู่การบรรลุเป้าหมายตามแผนปฏิรูปประเทศ และยุทธศาสตร์ชาติ เกิดการนำนวัตกรรมมาใช้ขับเคลื่อนประเทศอย่างยั่งยืนสืบไป